ไบรตันนะคะชวดโอกาสที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จค่ะ หลังจากที่ทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซนะคะทำให้ลิเวอร์พูลยังคงเป็นที่หนึ่งของตาราง โดยการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะที่ผ่านมาปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซเปิดสนามรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตัน เกมนี้เจ้าบ้านนะคะจัดเอดูอาจอร์แดนอายิวและวิลฟรีดซาฮานะคะลงในเกมรุกครั้งนี้ ส่วนผู้มาเยือนค่ะ ใช้นิวโมเปค่ะแดนนี่เวลแบ็กและทอสซาร์ดเริ่มเกมมานะคะ ในนาทีที่ 45 ค่ะ คอนเนอร์กัลลาเกอร์นะคะ พยายามที่จะพาบอลลุยเข้าไปในเขตโทษ แล้วไปชนทอสซาร์ดค่ะ ล้มลงไปนะคะทำให้ผู้ตัดสินให้จุดโทษพาเลตและเป็นซาฮาค่ะที่รับหน้าที่สังหารไปอย่างไม่พลาด จบครึ่งแรกค่ะ เจ้าถิ่นนำไปก่อน1-0 ต่อมาครึ่งหลังนะคะ แม้ว่าพาเลตจะเน้นบุกเกมเร็ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มได้ จนกระทั่งช่วงทดเวลาในนาทีที่ 95 เป็นเฟลมันค่ะ หวดบอลจากกลางสนามนะคะ เปิดบอลให้โมเป สปีดหลุดเข้าแนวรับไปอย่างสวยงาม เกมนี้นะคะจบกันไปที่1-1 ทำให้ผ่านไป 6 นัด พาเลตมีแต้มนะคะ เก็บอยู่ในอันดับที่ 15 ส่วนไบรตันก็ชวดโอกาสที่จะขึ้นนำจ่าฝูงนะคะ โดยมีอยู่ที่ 13 แต้มก็หลังอันดับที่ 6 ค่ะ